สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับช่องฟุตกรฟรีดันวันนี้เราก็จะมากินมาม่ากับ มะม่วงนะครับเรามากินกันเลยนะครับไปกันเลย อร่อยมากเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ท่านผู้ชมดูในนะครับนี่ อีเบสบูเองนะ โอ้นี่เลยนะครับทุกคน โอ้รุสนีนี่กินเยอะนะ สารุจิ้มด้วย ไม่จิ้มเลยเงียบเงียบเลย เผ็ดมากเลยครับ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย